ด้วย
พระพระนี่บวชมานานไหม
บวชนานแล้วครับ หลายพรรษาแล้วโดยประมาณที่เขาเล่านะ แล้วไม่ค่อยลงกิจนิมนต์
อืม
ไม่กิจนิมนต์เลี่ยงตลอด ตรวจฉี่อะไรไม่ลงไม่ลงทั้งนั้น
บ้านบ้านเดิมเขาอยู่ที่ไหน
บ้านเดิมเขาเอ่อเขาบอกว่าเป็นไม่ใช่ในพื้นที่จะมาขอบวชนะมั้งประมาณ แต่ผมก็เล็งเห็นแล้วขี้เกียจอ่ะ
อืม
ขี้เกียจอ่ะ มารศาสนาเลยอย่างเงี้ย
ไม่คือถ้าถ้าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้
อืม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นใคร
สารวัตรครับ ในเบื้องต้นนี่ในเมื่อมีการสืบทราบว่ามีพระแห่งหนึ่งในตำบลนาจอมเทียนเนี่ยเสพยาเสพติดเนี่ย จะดำเนินการไงต่อครับ
ก็คงต้อง เข้าวางแผนเข้าไปดูครับเข้าไปดูถ้าเกิดว่าพบการกระทำความผิดก็คงต้องต้องต้องเอา
ครับ
ครับผม
ดำเนินคดีเลยนะครับ
ต้องเอา
ครับผม
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันมันเสื่อมเสียไง
ครับผม
ครับ
เรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ยพระเนี่ยมันทำให้ศาสนา
ครับ ครับผม
ไม่ไม่
คนส่งมาคนส่งมากี่โมงนะผู้ใหญ่
ก็ก็ ประมาณห้าโมงครับ ห้าโมงเย็น
มาส่งยาแล้วเขาเสพแล้วเราก็เข้าจับเลยถูกไหม
ใช่ครับ ก็แบบเรารู้ว่าเราเรารู้แล้วอะเชิญตัวแล้วอะไรเงี้ยเขามาส่งเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ตรงนี้นะครับ ในพื้นที่ อ่า ตรงนี้ ห้องทางซ้ายมือนี่คือเป้าหลักติดไซแรมนี่คือพระเอกตัวเล็กผิวแดงดำ พระคู่ขวาก็ยังไม่ทราบชื่อ แต่ตอนนี้เป้าหมายมาส่งยาเรียบร้อย
อือฮึ
นะฮะแล้วก็อ่าก็เดี๋ยวให้ทำการควบคุมทั้งสองห้อง นะครับ แยกกันไปห้องละสองคนก็ได้นะ แยกไปห้องละสองคนนะครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่จะ บุกตามหลังนะครับ
โอเค
เนี่ยเขาโทรเข้ามาแล้ว
อ่ารับรับรับเปิดเป็นลำโพงหน่อย
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยไอ้มันส่งยาแล้วแล้วมันบอกว่าเรามาจับเลยอ่ะเดี๋ยวก็ก็โทษมันเนี่ย
ไม่โทษหรอกอ่าจะโทษได้ไงเรามีเบาะแสมา
บอกก็มีเบาะแสมานะ
อ่าเบาะแสมาจากชาวบ้านแค่นั้นแหละ
โอเค
จ้ะ
แล้วต้องเอาตำรวจมาด้วยนะ
จ้ะจ้ะเอาตำรวจเดี๋ยวตามจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณครับ
มาเลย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 
จ้ะจ้ะจ้ะ
พระอยู่กุฏิไหนซ้ายมือเนี่ย
อ่าขวามือเลี้ยวซ้าย
อืม
เป้าหมายห้องที่มีไซแรมมายื่นออกมานั่นน่ะ
อ๋อ ไม่ยากไม่ยาก
อ๋อห้องนี้เหรอ
อ่า เนี่ยเนี่ย ห้องขวามือเนี่ยเออนี่แหละนั่งอยู่
อ๋อคนนี้เลยเหรอคนนี้เลยเหรอ คนนี้เหรอ
อ่า
อ๋อเด็ก
ถามเลยชื่อพระเอกป่ะ
มันมีเด็กอยู่ด้วย
จับเลยคือจับ ตรวจเยี่ยวไม่เจอ
มีสวัสดีครับเชิญหน่อยครับ พี่เชิญหน่อยครับ
ฮัลโหลครับ
พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
แปะ
อาแปะ พี่นิดนึง ถามถามหน่อย พี่อยากปิดประตูก่อน หลวงพี่
ฮะ
หลวงพี่ดูดยาไหม
ไม่หลุดอ่ะ
เอาจริงๆคุยกันเดี๋ยวไม่ช่วยนะ เอาตรง
ถ้าตรวจเยี่ยวเจอแล้วก็
ๆไม่ช่วยนะ
โดนนะ อ้าวก็ ถ้าตรวจเยี่ยวเจอแล้วจะโดนนะทำไมรับมา ไม่ดูดอ่ะ อ่าเดี๋ยวตรวจเยี่ยวเลย นั่งงั้นไปนิมนต์มานั่งก่อน
เอานั่งก่อนครับ
ผู้ใหญ่ทำไมครับผู้ใหญ่พูดแบบนี้ความไม่เข้าใจ
ไม่ไม่เข้าใจนะตำรวจเข้ามาเนี่ยเนี่ยตำรวจเข้ามา
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คุยกันตรงก่อนคือหลวงพี่ดูดยาไหม เมื่อกี้ผมจับจับจับคนที่มาหาหลวงพี่ได้นะ
โอ้เข้ามา
เขามาหาหลวงพี่ทำไมอ่ะตรงนี้ก่อน
ไม่รู้ไอ้นั่นมัน
เขามาหาหลวงพี่ไหมเมื่อกี้ผมจับได้อยู่ในรถผม นั่งขอนิมนต์
นิมนต์ก่อนครับ
เชิญนั่งก่อนหลวงพี่นี่ใจเย็นหลวงพี่นั่งนั่งนี่
พักห้องไหนเนี่ย
นั่งนั่งก่อนนั่ง นั่งนั่งหลวงพี่นั่งครับเชิญนั่งก่อน
หลวงพี่นั่ง
นั่งก่อน
หลวงพี่นั่งจะไปไหนหลวงพี่ใจเย็น
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาโทรศัพท์วางวางไว้ก่อนนะครับอ่าผมขอถือไว้ก่อนนะ
ๆโจยืน
นะครับหลวงพี่นะ
เดี๋ยวพาไป
ดูดหรือเปล่าก็รับมาสิเราเป็นพระ
เลยเล่นมากินหน่อยเย็นๆ
ใจเย็นเท่าไหร่
ไม่เป็นไรครับหลวงพี่หลวงพี่
มีให้มาให้มันนิดเดียวเมื่อกี้เนี่ยพักเลยเล่น
นิดเดียว พากันเลยเล่นไป
ขออนุญาตนะครับ
เล่นเล่นเล่นอะไรครับหลวงพี่
ขออนุญาตขออนุญาต
ไม่มีครับ
ขออนุญาตขออนุญาต
หลวงพี่เล่นอะไรครับ
เมื่อกี้มันมาให้หน่อย
เป็นอะไรครับ
อ่าหน่อยหน่อย
ยาไอ ยาไอนะครับหน่อยเดียวนะครับ โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวนะฟังผมนะจะฟังผมแล้วฟังสารวัตรนะ คือตรงนี้นะ
เดียวเอง
มีชาวบ้านแจ้งร้องเรียนมา
นิดเดียว
นะนิดเดียวมันก็ถือว่ามีความผิดทางวินัยของสงฆ์เนาะแต่ขอให้อ่า หลวงพี่นะยังรักกันอยู่ให้ฟังผมและเข้าใจนะคือเราทำอะไรกันเนี่ยคือเรารู้อยู่กับใจอยู่แล้วว่ามันผิดหรือถูกนะครับ บอยเข้าดูควบคุมห้องขวาลูก
เขาอยู่พี่ดอมอีกอีกองค์นึงอยู่ห้องไหน
อยู่ห้องนี้ขวามือ ตรวจสอบเนี่ยขอตรวจสอบ
อันนี้นี่ใครเนี่ย
ไปดูป๊อป ไปดูยาที่เหลือก่อน
เอาไปเอายาที่เหลือก่อนหลวงพี่
ดูหมดแล้ว
หนูหลบมาลูกหนูหลบมาหนูหลบมาลูก
ผู้ใหญ่
อ่ะเดี๋ยวได้ช่วยกันอ่ะ
เอาหมากัดไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาหมาเอาไปก่อนหลวงพี่ให้หมาเอาไปก่อนเดี๋ยววุ่นวาย เออ
นุ่มนุ่มนุ่ม
เอาให้หมาเอาไปก่อน
หนูหนู
หนูมาหมาไปลูก
เอาหมาเอาไปก่อนเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งบีบ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาหมาเอาไปก่อนเอาหมาเอาไปอย่าไม่ยุ่งดึงมาลงมา เรียกมา
พี่ดึงออกมาเลยหลวงพี่
ดึงพี่ดึงมาเลยกลัวอะไรมันล่ะ ดึงออกมา
หลวงพี่ใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นนิดเดียวรู้แล้วครับ
เย็นเย็นเดี๋ยวมีอะไรค่อยคุยกัน
หลวงพี่ดึงออกมาหลวงพี่ดึงออกมาใจเย็นดึงหมาเอาไปก่อน
ดึงหมามาก่อน ไม่ไม่งั้นดันไปข้างหลัง
ดันไปข้างหลัง
มาเร็ว
หมามันหวงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หมามันไม่ยอมไปอ่ะ
คุยกับคนเขารู้
พูดไปนี่ กัดแน่เลยนะ
เอามามาหมามาก่อนมาเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกันมีอะไรค่อยคุยกัน
ไม่กัดครับเชิญครับ ที่เหลือที่เหลืออยู่ไหน
เปิด
จริงหมด
เปิดไฟ
หมดแล้วจ้า
อยู่ไหนอะซองอยู่ไหน
ทิ้งหมดแล้วทิ้งไปหมดแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่เมื่อกี้จะให้บอยเข้ามาดู
ไม่มีพระทิ้งหมดแล้วจริงๆ
ทิ้งที่ไหนยังไม่
ไม่มีพระทิ้งหมดแล้วใครอยู่ข้างในครับไม่มี บุหรี่จ้าไม่มีจริง ไม่มันนิดเดียวพระเล่น
ก็ที่เหลือเมื่อกี้คุยกันอยู่
หลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้ว
พี่ดอมพี่ดอมใจเย็นก่อนหลวงพี่กำลังดีดใจเอาใจเย็นๆหลวงพี่กำลังดีดใจเย็นๆสอบดีๆสอบเอาใจตกใจหรือไม่ดีดดีดหรือตกใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ไม่ใช่ ตกใจจริงเขาไม่ได้เล่นนิดเดียวพระเลย
ไม่ใช่ก็อย่ากึกกัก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 ดิหลวงพี่
นะเสพเมื่อกี้เลยที่หน่อยเดียวนะเดี๋ยวไม่นิดเดียวนะที่เสพเมื่อกี้
ผมไม่ได้เสพ
เล่นเล่นเมื่อกี้ได้หน่อยเดียวนั่นแหละครับ
ผมไม่ได้เล่นเลย
เขาเล่นเมื่อกี้เล่นหน่อยเดียวเมื่อกี้เนี้ย
อย่าเพิ่ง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 แย่งกันพูด
แล้วเมื่อกี้ได้เสพไหม
เมื่อกี้ผมไม่ได้เสพครับ
ไม่ได้เสพใช่ไหม
เสพเมื่อคืน
ไม่ได้เสพจ้ะไม่ได้เล่นจ้ะ
ไม่ได้เล่นมาสามวันแล้วครับ
ไม่ได้เล่นมาสามวัน
ไม่ได้เล่นมาสามวันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
เมื่อสามวันที่แล้วครับ
สามวันที่แล้ว
ใครมาให้
ไม่รู้ครับ
รับมาจากที่ไหนครับ
ไอเจมมันนี่ไอเจมเรามาให้พี่นิดเดียว
ขอไอเจม
ไอเจมมาเมื่อกี้นะมาขอขนม
มันมาผมยังไม่รู้ว่าผมนอนอยู่ไหมผม
ไม่ได้เล่นจ้ะ
แล้ววันนี้ผมอะไรครับผมไม่สบาย
นี่ของหลวงพี่นั่งก่อนนี้หลวงพี่เสพมากี่พรรษาแล้วเนี่ย
โอ้ย
ตรงๆผม
เพิ่งเสพเสพ
บวชมากี่พรรษาแล้วครับ
อ่าเพิ่งเสพนะโยมเพิ่งเสพที่มันมาให้เนี่ย
เพิ่งเสพเองเสพเพื่ออะไรบอกผมตรงกัน
ไม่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 
ฮะ
ก็เล่นเล่นจริง
เสพเพื่ออะไรสวดมนต์ได้นานหรือไง
ไม่ใช่แล้วโยมอะไรอยากเล่นนิดเดียว
อยากเล่น
ถ้าขอเถอะ
แล้วถูกไหมหลวงพี่หลวงพี่ถูกไหมทำถูกไหม
ไม่ถูกจ้ะ
เอาลงเอาพูดผมตรงเดี๋ยวผมให้อภัย
ไม่ถูกจ้ะ
เสพยาเป็นพระถูกไหม
ไม่ถูกจ้ะ
ไม่ถูกแล้วจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วจ้ะ
มันดีไหมครับเนี่ยยาเสพติดอ่ะ
ไม่ดีจ้ะ
ไม่ดีแล้วทำไมหลวงพี่ถึงทำ
ไม่ทำแล้วต่อนี้ไม่ทำแล้วเดี๋ยวจริงโยม
รับปากแล้วนะ
รับปากจ้ะรับปากจริงไม่ทำต่อไปแล้วจ้ะพระขอ
ให้สัญญากับญาติโยม
จ้ะให้สัญญาจ้ะให้สัญญาจ้ะ ยกมือจ้ะ
ไม่ใช่ยก สัญญาว่าไงครับ
ต่อไปนี้จะไม่อะไรกันจะตั้งใจสวดมนต์จะตั้งใจถวายดีๆเกี่ยวกับพระสงฆ์จ้ะ
หลวงพี่รู้ไหมว่าญาติโยมเขาเสื่อมศรัทธารู้ป่ะ
แค่ครั้งเดียวโยมแค่นี้เนี่ยจริง
หลวงพี่รู้ไหมว่าว่าทำให้วัดเสื่อมเสีย
รู้จ้ะ
แล้วจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วจ้ะ ปฏิญาณตนจะไม่ทำอีกแล้วจ้ะ
ครับ
จ้ะ
หลวงพี่เดี๋ยวพี่ต้องใส่ ใส่จีวรหน่อยนะ
เพิ่งเล่นครั้งแรกใช่ไหมหลวงพี่เพิ่งเล่นครั้งแรกของวันนี้เนาะแต่วันอื่นไม่ใช่ครั้งแรกวันอื่นยังมีอีกหลายๆรอบ
จ้าไหนๆองค์เล็ก
กำลังมาครับ สวัสดีครับในเบื้องต้นเป็นไงครับเนี่ย
คืออย่างนี้ เบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านเขาร้องเรียนมาร้องเรียนมานานแล้วว่า มีพฤติกรรมเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับยาเสพติด อ่ะเดี๋ยวฟังผมก่อนนะ แต่เนี่ยผมก็เข้ามาตรวจสอบ เข้ามาตรวจสอบหลายรอบแล้ว อ่า เข้ามาตรวจสอบหลายรอบแล้ว ผมจริงๆผมเป็นคนพุทธนะครับ ผมเป็นคนพุทธ แต่ผมเข้าวัดทำบุญตลอด ผมก็ไม่ได้นี่ แต่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียมาก แล้วมันจะทำให้วงการศาสนานี่เสื่อมเสีย
หนู
นะหลวงพี่นะ หลวงพี่ต้องเข้าใจด้วยนะ
หนูออกไป
ออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
แล้วถ้าผมไม่ทำอะไรเนี่ยชาวบ้านเขาก็
ค่อยเข้าใจ
เขาก็ไม่ได้ พอเรื่องร้องเรียนมาอย่างนี้แล้วก็นี่นะ แล้วเดี๋ยวหลวงพี่ไปสึกนะครับ แล้วก็ไปบำบัดซะ
โยมให้ ให้สึกเลยเหรอ
ครับ
พระขอครับ
แล้วก็จริงๆเนี่ยหลวงพี่ไปบำบัดให้ให้
เฮ้
ให้นี่ก่อน
พระพันไม่เน่นไม่ยุ่งจริงผู้ใหญ่ขอเขา
อ่าไปบำบัดให้ให้หายก่อนนะการเสพพวกเสพพวกอะไรเนี่ยมันมันบำบัดได้นะหลวงพี่นะ
หายแล้วกลับมาบวชใหม่
ถือว่าเป็นผู้ป่วย
อ่าอ่า
เงียบเงียบเงียบ
คืออย่างหลวงพี่อยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน
เงียบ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 ฟังเขาอย่างเดียว
มันมันทำให้ มันจะทำให้เสื่อมเสีย แล้วถ้าเกิดชาวบ้านเขาร้องเรียนอย่างนี้เข้ามาบ่อยๆเนี่ย มันเสื่อมเสียมากหลวงพี่นะ
โยมนะขอครั้ง ขอ
หลวงพี่ฟังผมนะใจเขาใจเรานะชาวบ้านพุทธศาสนิกชนเนี่ย
อืม
โยม
มาทำบุญต้องการใส่บาตรทำบุญพระที่ดีมีวินัยนะแต่ในเมื่อหลวงพี่ทำตัวไม่ดีก็เดี๋ยวไปปรับปรุงแก้ไขขึ้นมาใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใน
อืม
อ้าวอ้าวถูกไม่สิโยมโยมไม่ใส่บาตรอ่ะ
พุทธศาสนา นะเข้าใจโยมโยมเข้าใจนะต้องสำนึกในบุญ
อืม
เขา
คุณของ
โอเคครับ
ทำบุญแล้วเรามา
พระพุทธเจ้านะครับ
ครับ
ทำอย่างเงี้ย
ต้องทำ
สึกไปไม่ต้องส่งตำรวจ
ฮัลโหลครับ
ของพี่เอา ขึ้นงั้นไม่น่านี่ ไม่น่านะ
มาดูยัง
ถ้าไม่ถ้าไม่เจอต้องสึกว่าไม่ไม่น่านะพี่หลวงพี่อะ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดดูดูแล้ว วิ่งปื๊ดขนาดนี้ไม่น่ารอด
อีกอันนะ
หลวงพี่เคยตรวจไหม เคยตรวจไหมครับอ๋อ
เคย
โอเค
ครับผม
ชัวร์เนาะ
ครับผม
อยู่ว่า
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวหลวงพี่วางไว้ข้างหน้าตัวเองก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาถุงใส่ให้
สีม่วง จ้ะ สีม่วง
ลองเอ
พระอาจารย์ครับ
แล้วก็เตะ
พระอาจารย์ครับในกรณีพระเสพยาอย่างนี้ไม่สึกใช่ไหมครับ
ต้องสึกนะ
สึกใช่ไหมครับ
คือตอนตอนตอนเนี้ย ถ้า ก็ ถ้า
รอยถุงใส่ฉี่ด้วยปัสสาวะด้วย
ไอ้สูบบุหรี่ก็ห้ามสูบในวัด
ครับ
ไอ้ห้ามไปสูบที่สาธารณะ
ครับ
แล้วก็ไม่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 ผิดกฎหมายแต่ว่าเวลาสูบมีผิด
ครับแต่นี้ต้องสึกเป็นขาดจากการเป็นสงฆ์เลยนะ
ถ้าอย่างนี้ต้องต้องสึกทันทีลูกเดียว
ครับครับ
ต้องสึก
ทำพิธีแล้ว
อ่า
สึกเลยครับ อืม
อยากซื้อก็ซื้อมามา
มึงไงก็สึกอยู่แล้วพ่อ
เอาก็ให้ทำพิธีหรือบ้าบอกันอีก
เดี๋ยวเป็นบ้านะ
บ้าไปเลย
หืม
อย่าบ้า
ไม่ทำพิธีเดี๋ยวเป็นบ้านะ
โมโหได้ไงอ่ะ แล้วท่านมาอ้อนวอนผมให้ให้ให้อนุโลมเนี่ยมันไม่ได้ มันจะได้ได้ไง
พาไปมา
มีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือก่อน
พักเขามีให้
อะไรแค่นี้ท่านโมโห ท่านทำผิดนะ โมโหได้ไงอ่ะ แล้วบวชก็อยากบวชบวช ก็อยากสึกให้มันพอพอเห็นขึ้นอยากจะสึกมันสึกสึกได้ ไม่มีปัญหาหรอก
หลวงพี่คนคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
นครสวรรค์
แล้วหลวงพี่คนหนึ่งครับ แล้วถ้ากลับบ้านต้องต้องทำไงผู้ใหญ่อย่างนี้ต้องทำหนังสือขออนุญาตเดินทางไหมครับช่วงนี้โควิด
อ๋อไม่ต้องอ๋อไม่ต้องทำใบผ่านทางครับก็ทำใบบันทึกจับกุมส่งเข้าคุกเลยครับ
อ้าวไม่ไม่ส่งกลับบ้านเหรอครับ
ไม่ส่งกลับบ้านครับตามนโยบายครับ
ส่งเข้าคุกเลย
กฎหมายเสพยาผิดกฎหมายครับ
ครับ
ครับผิดวินัยของสงฆ์ชัดเจนครับ
ครับ
ครับก็ส่งเข้าคุกดำเนินคดีต่อไป
ครับ
ครับผม
เอาว่าไป
ว่าอะไรครับ
ติดขังวัจขามิไง
อะไรนะ
ติดขังวัจขามิ
สิกขาวัฏสามิ
กิหิติมัง
อิติมัง
อาเลทะ
อะไรทะ
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นคฤหัสถ์
เป็นคฤหัสถ์
ณบัดนี้
ณบัดนี้
พร้อมยัง
เอาละครับ
เอา เอา ไปเปลี่ยนผ้า ไปจัดการให้ดี
ก็นะผ้าข้างหลังเลยข้างหลัง